แม่สาวบักใหญ่เลยพี่น้องตนโตเหลี่ยมโตดีดี พร้อมผสมเนาะอุ้ยเบิ่งน้ำไตแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องงามครับ เนื้อหนังมังสาตนโตดีท้ายดียาวอาลาดพี่น้องพุ่นน่ะงาม สวยเขาเอิ้นว่างัวงาม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเสาร์วันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568นะพี่น้องเนาะบรรยากาศคึกคักคือเก่า ตอนนี้ยังมืดอยู่พี่น้องรถกำลังลังเข้ามาพี่น้องเนาะ คาดว่า จะแน่นจะหนาคือเก่าเลยพี่น้องเนาะตลาดหนองแกเป็นตลาดที่คนนิยมมากพี่น้องนายห้างจากทางตะวันตกนายฮ้อยจากเวียดนามคึกคักเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ ทราบว่าราคา มื้อนี้แพงขึ้นบ่ฮู้ว่าสิแพงส่ำใดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าสิแพงความเพิ่นว่าบ่เนาะ มาสอบถามราคาจากนายฮ้อยเพิ่นเดี๋ยวบ้านสว่างงัวงามเฮาสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคาออกเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วก็ผู้ใดสนใจอยากเอางัวเข้าคอก เข้าฟาร์มช่วงนี้อยากเลี้ยงงัวอยาก เปิดคอกใหม่ช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องเนาะราคางัวกำลังพอซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มาชม มานกันแล้วบ่ครับ บ่ แม่สาวผู้ใดฮื้อนี่
แม่สาวผมเนี่ย
โอ้เป็นจังไดเปิดจังไดครับตัวนี้
โอ้เปิด15,000
15,000เนาะแม่สาวโลนธรรมชาติ
หัวหล่นหัวหล่นหัวหล่น
โลนธรรมชาติเลยเนาะ
หล่นธรรมชาติ
15,000สูงอยู่ประมาณ135บวกน้ำไตดีแข้งขาดีเนาะไปตาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาเพิ่นแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงแหละเนาะบ่ทันเต็มปานใดเนาะเอาไปใส่หญ้าใส่หิ้วเอา
ครับ ครับครับ ครับครับ
เพิ่นมาจากไสครับ
มาจากไอ้บ้านไผ่หมอมอน
โอเคครับผมขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่ครับผม
เบอร์โทรก็083ครับ
083
879
879
6213
6213เนาะต่อ
สนใจก็ติดต่อได้
โอ้ติดต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เอาขอบคุณหลายๆมันมานะครับผมฝากบ้านสมหวังงัวงามนำในเด้อครับผม
ครับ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  เนี่ยครับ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 
15,000 เพิ่นเปิดไว้เด้อต่อรองเอา
15,000 ลุ้นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์อันนี้แม่สาวอยู่เนาะ
ครับแม่สาว
แม่สาวพร้อมผสมอยู่ขอบคุณหลายๆครับผมมันมาครับผม
ครับ
เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเปิดคลิปกับงัวแม่สาวเพิ่นงามๆพี่น้องเนาะได้มาตัวเดียวบ่ครับ
ต้องหาเอาเจ้าต้อง
โอ้บ่ครับ
หาเรื่องจังซี่เจ้าบ่ต้องไปเล่นดอกอมหาตรงจังหางัวไปคนที่เอาซื้อเลี้ยงแหมมันจังนั่น
โอ้ โอ้ <laughs> ครับผม
เอาอีหลีจ้ะ
แม่นครับผมโอ้โทษๆขอบคุณหลายๆครับผม
อันงัวบางทีมาขายแบบว่าต้องไปนั่นจังซี่คนซื้อเลี้ยงนี่
แม่นๆครับผม
แม่นบ่ครับ
ยายไล่ไปไสคือมื้อนี้คือบ่เห็น
มันยังบ่ทันมา
โอ้มันมาเนาะมาสายเนาะยายไล่เนาะโอเคเอามันมาเด้อครับผม ไปเบิ่งงัวงามอีกโซนหนึ่งพี่น้องทางพี่โซนงัวงาม แต่ว่ามันยังมืดอยู่พี่น้องมันบ่ทันแจ้งปานใดผมพาพี่พาน้องมาชมช่วงเช้าๆอยู่พี่น้องเนาะมาฮอดมาถึงก็ถ่ายทำเพิ่นพี่น้องได้เบิ่งเลย นี่เบิ่งงัวทางนี้เป็นงัวใหญ่งัวงามจากฟาร์มเพิ่นพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นแจ้งทันหุงปานใดพี่น้องมารบกวนเพิ่นแต่เช้าเพิ่นสิ สะดวกบ่มาชมเนาะพี่น้องเนาะมาขออนุญาตเพิ่นเพิ่นสิสะดวกบ่ มันยังมืดอยู่เด้พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังผูกกำลังลามอยู่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่ดำๆ เพิ่นกำลังผูกขออนุญาตครับผม แม่ลูกเปิดจังไดครับผม35เนาะ35แม่สีเทาเด้พี่น้องเทา แม่บักใหญ่สายเทา35แม่ลูกลูกผู้เด้พี่น้องแม่ถ่ายสูงอยู่150เป็นงัวสาย พัฒนาสายไทยใหญ่เฮาพี่น้องพุ่นน่ะ สีออกเทาโบดโบดแต่พี่กันลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นน้อยๆอยู่35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ ลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่น แดงแดงเลยพี่น้องแดงจัดเลยลูกชายเพิ่นแดงจัดเลย ลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องนี่ ลูกชายเพิ่นเหลี่ยมโตดีๆพี่น้องนะลูกชายสายเพิ่นหน้าเพิ่น เพิ่งประมาณบ่พอเดือนเด้พี่น้องนี่บ่ทันพอเดือนเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นใหญ่แม่เพิ่นงามสายเทาพี่น้อง ต้นโตดีลามลึกละแม่เพิ่นพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 35,000เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องอ่ะงามอยู่ งัวเลี้ยงงัวสายเพิ่นหน้าเพิ่นพี่น้องลูกชายงามๆอ่ะ มันยังบ่ทันแจ้งปานใดพี่น้องต้องขอโทษขออภัย ลูกชายเพิ่นงาม35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่ะ ได้มาคมเดียวบ่ครับ
ครับ
โอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
088
088
053
053
4397
4397พี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มแม่พันธุ์สายเท่าโบดบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะลูกชายงามลูกชายรอ35เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาขอ อนุญาตต่อเลยนะครับผม
ครับผม
เปิดจังไดโคมนี่ครับ
ผมนี่เปิดหาเก้าครับ
59เพิ่นเปิดไว้อุ้ยแม่เพิ่นพี่น้องแม่พร้อมท้องพร้อม
แม่ทอง ครับ
ปาดแม่ก็ท้องพร้อมจักเดือนก่อน
6 เดือนครับ 6ครับ
6เดือนละป้าดนั่นบ่ลูกสาวเพิ่น
แม่นครับ
ปาดลูกสาวซ้ำนี่
เลี้ยงแบบ ลูกได้เดือนหนึ่งถึงเลย้
โอ พี่น้อง
เพราะเดือนจะถึงเลย
โอ้แม่พันธุ์นี่ถือว่าโอเคเลย
มันเลยนะ มันเลยว่า ท่านได้แตกวันไหน
โอ้
แมนถึงไว้หมด
โอ้ <laughs> แต่ว่าลูกสาวงามเนาะลูกสาวผู้ใดคือครับ
พอหลอดนี่ครับมันจำอะไรมันอยู่ในรถ
พอหลอดอยู่เนาะจำบ่ได้แต่ว่าพอหลอดพี่น้องเนาะเปิดไว้ 59เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพันธุกรรมสุดยอดแล้วพี่น้องแม่หลอดลูกหลอด
ครับมีเอกสารอยู่เนาะ
แม่เพิ่นท้องไว้แต่ว่าก็ยังงามอยู่บ่ธรรมดาพูดน่ะแม่เพิ่นพี่น้อง6เดือนละอ้างลางอยู่
เดือน
ซื้อ2แถม1พี่น้องซื้อ2ได้3เพิ่นว่า ลูกแม่ลูกงาม แม่บักใหญ่พี่น้อง 59เพิ่นเปิดไว้เอาโคมนี่เท่าใดบาดนี้
แม่นั่นครบหนึ่งครับ ครบนั่น63
63เนาะ
แม่ตองกันครับ
ลูกสาวบ่
ลูกสาววิ่งกลัวน้องละ
โอ้ลูกสาววีโก้2 ล้านเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
เดือน6 เดือนนี่นะครับ
นี่บ่ปาดงัวหัวตะ6 เดือนพี่น้องงาม แม่กระท้องแล้วแม่กระท้องแล้ว2ได้3เหมือนกันพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงัวเพิ่นอุ้ยงัวเพิ่นพี่น้อง63เพิ่นเปิดไว้ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องวีโก้2 ล้าน พูดอ่ะ แม่เพิ่นท้องแล้ว2 เดือนพี่น้องซื้อ2ได้3เหมือนกันโคมนี่59ลูกสาวเพิ่นงามคือกันพี่น้องใส่ไว้แล้ว6 เดือนคือกันซื้อ2ได้3 2โคมบักใหญ่เพิ่นได้มาพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มสนใจทักมาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
412
412 3246เนาะโอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องโอ้ยลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องลูกสาวเพิ่น เพิ่นน่ะลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามอีหลี วีโก้2 ล้าน งัวงามสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงัวสายพัฒนาเพิ่นผู้ใดอยากเอาเขาฟอกเขาฟาร์มสุดยอดเลยพี่น้องผู้ใด อันนี้
ไป
เพิ่นกำลังมาเบิ่งงัวผู้น้อยงามงาม
12,000ขายบ่ โอ้อีกทีนึง ติดกำแพงเลยแบบนี้
งัวหน่อยงามพี่น้องคืองามแต่เนาะสีแม่สมาโพดพี่น้องลูกชายผู้ใดเนาะเนาะเพิ่นเปิดทางไหนครับผม
สาวสามครับ
23,000 อุ้ยงามอีหลีพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพัน พอคุ้มฝูงได้สบายเลย 23,000 พี่น้อง ลูกชายผู้ใดเหรอ
VL ครับ
VL โลโจดิบ่โอ้ VL โลโจพี่น้องบุ้ยเบิ่งแข้งขาตนโตสีแมงกินูนเขาเอิ้นสีแมงกินูนแดงเป็นตานายพี่น้องสีแดงแมงกินูน ตะนอกเพิ่นสุดยอดเลยพี่น้อง อีหล่าขออนุญาตเด้อ <laughs> คันผู้ใดเว้านำดีมันก็บ่เป็นหยังว่าซั่น
ก้อยนี่แหละครับก้อย
<laughs> โอเคแม่นเด้ออ่ะ2 3เนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
062
062
192
192
213
1213ลูกชายเพิ่นงามงามลูกชาย VL โลโจพี่น้องงามอีหลีเหลี่ยมโตสุดยอดน้ำไตดีเอาไปเป็นแม่ของอ้อพอขอพอขายพอพันพอคุ้มฝูงได้สบายเด้พี่น้องงามอีหลีของเพิ่น หางจับสูงครับพี่น้องเข่าตำล่าเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีเบิดล่ะพี่น้องเนาะงามยืนรอขนาดอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งงัวงาม อ่ะตอนนี้งัวกำลังเข้ามาโอ้เห็นแม่สาวผู้หนึงงามงามพี่น้องตัวหนึง <laughs> เห็นแม่สาวน้อยงามงามของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องเนาะงามอีหลีเด้ งัวงาม แม่นของในหอยอยู่บ่แม่นอยู่บ่
อันใดก็ค่ะ
แม่นของในหอยอยู่บ่
แม่นจ้า
แม่นบ่ สมางามแท้
อันใดก็ค่ะ
งามแท้คืองามแท้ <laughs> เอ้างัวงามงัวงาม
ว่างามจ้า
เปิดจังไดครับ
ตัวนี้12,500
12,500 12,500แม่นบ่
แม่นค่ะ
12,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยงามงามตนโตดีแข้งขาดีดีน้ำไตดีครับพี่น้อง
แม่สาวน้อย เพิ่นแยกแม่ใหม่เพิ่นก็เลยห้อง
น้ำไตกระชับ หัวตะแยกแม่ใหม่เนาะ
แม่น
เขาดิหูเสือกธรรมชาติหรือแต่งฮือ
ตอนนี้เขาธรรมชาติ
ธรรมชาติอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
เขาธรรมชาติอยู่อายุบ่ทันหลายเด้พี่น้องแต่ว่าโตเพิ่นโอเคแล้ว 12,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ ผู้บ่าวอุบลเศร้าอกหักแล้วบ่อ๋อเศร้าหักอกแล้วบ่ <laughs> เคยติดตามเพิ่นในเฟซเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
095ค่ะ
095
459
459
6351
6351พี่น้องผู้ใด
หอยอ่ำจ้า
ห้อยยังก่อ
หอยอ่ำค่ะ
ห้อยอ่ำพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้12,500แม่สาวน้อยงามงามพี่น้องไปตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มไปตาซื้อไปตาต่อรองเพิ่นต่อรองได้จักหน่อยเนาะลูกเนาะ
ได้ค่ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม งัวงามเพิ่นแม่สาวน้อยงามเพิ่นพี่น้องอ่ะ มื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อกันได้มาอยู่บ่ครับมื้อนี้
ได้ไหมครับอยู่เทิงรถครับมันท่านไหน
โอ้เพิ่นบ่ได้ลงเนาะเพิ่นบ่ได้ลง อ่ะ เบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขาย คึกคักอยู่เด้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศคึกคัก อ่ะ ขออนุญาตครับ
ขายแล้วครับขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่ครับเนี่ยซ้ำนี่
ขาย30,000
30,000เพิ่นตีเป็นสายเนื้อเนาะ30,000แม่บักใหญ่พี่น้องนี่งัวประมาณนี่30,000พี่น้องโตใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาขาวเพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง สีเข้าเขาเอิ้นสายเทาพี่น้องเนาะคันงัวขาวเพิ่นว่าสายเทาแต่ว่าคันควายขาวว่าควายเผือกพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นขายไปแล้ว30,000อ่ะย่างต่อมาเฮาหอยมีไปไสน้อหอยมี <laughs>
อีหามึง มันจะไปเจอน้อง
เพิ่นหวงนม
ว่ามันคุ้มหยังมาแท้ คุ้มสแต็กนุ่มเขาก็จบ
มันของแล้วมันของแล้ว
เนี่ยลูกเจ็บ
แม่ลูกกันบ่
ลูกมันครับ
โอ้ลูกมันก็คือบ่ให้มันกินซะนะ
ทีนี้มันท้องกันเสียมันสิไปเจอน้องมัน
โอ้มันสิไปเตอน้องมันเพิ่นว่า
เนี่ย
ปานนี้บ่เป็นหยังดอกอีหละ ก็บ่ผูกแยกกัน <laughs>
ใส่เจ้าบาทตัวเหรอ
แม่ลูกเปิดจังไหนแม่ลูก
เรียบร้อยครับใส่รถอ่ะ
โอ้เพิ่นขายกันแล้วพี่น้องเพิ่นขาย
มาหัวหน้าเอาว่าไปส่งเบิด
เพิ่นขายไปเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ใส่ยึดสุขส้นตาบ่
ฝ่ายงานนี่แต่ว่าอยู่
อ๋อ
มันเข้ามาว่าได้ ครับของน้าผม
เพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องงัวไทยจี้เฮา
ผมเห็นผมเตือนใส่หรอก
ซื้อไปจักบาท
มาว่าไปส่งเบิด
ฮะ
5,200
โอ้ซื้อละตัวละ 5,200 คิดเพิ่นโอ้งัวไทยจี้พี่น้องงัวไทยจี้บ้านเฮาเพิ่นได้ไปเลยตัวละสิ 5,200 เด้พี่น้องก็ 10,400 บาท
แม่นผมบอกเพิ่นแล้วผมสิไปถ่าย
โอเคอ่ะ นี่เพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเนาะ
ซอยไปส่งเพิ่นนะ ใช่ล่ะ
ยายมีเฮาอยู่ทางใดลูก ยายมีเฮาอยู่ไส
โอ้ยยังมีวะนั่นๆๆงัวเพิ่นนั่นล่ะตัวนี้
โอ้นี่เนาะแม่ลูกเพิ่นเปิดจังได
เพิ่นเปิด
แม่ลูก
เพิ่นเปิดไว้เนาะเพิ่นเปิดลูกไว้16,500
อ๋อนี่บ่
แม่
แม่อะไร
แม่เพิ่นอยากได้ 16,000
16,000 16,000ลูกสาว
ลูกชาย
โอ้ลูกชายบ่เท่าใดก็หมื่นหยังก็ 10,500 แม่นบ่ โอ้ 16,000 16,000ลูกชายก็ 16,000 แม่ก็ 16,000พี่น้อง ลายละเด้อพี่น้องของหอยมีงัวงามหอยมีพี่น้องลูกชายงามงามเด้อพี่น้องหน้ารอครับพี่น้องเบิ่งที่ละหน้ารอครับ 16,000เพิ่นเปิดไว้ก็เป็น32ละคมนี่ของหอยมีพี่น้อง สีแดงจึ้งครึ่งเป็นงัวรอเลยพี่น้องเพิ่นตีเป็นงัวรอ นี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่โค้งสร้าง16กับ16นี่ลูกชายเพิ่นเดี๋ยวจึงย่างไปหาเพิ่นพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ทางพุ่น นี่เพิ่นแยกเนาะลูกเนาะนี่เนาะเพิ่นแยกขาย16 16คันร่วมกันก็เป็น32ก็ต่อรองเอาเดี๋ยวไปสอบถามหอยมีอีกเทื่อนึง เพิ่นได้มาหลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะหอยมีอยู่ทางเพิ่นไปเบิ่ง งัวอยู่ช่วงนี้หลายพี่น้องคือคักอยู่ นี่เพิ่นได้ขายไปแล้วก็มี มาหอยมี สวัสดีครับได้มาจากโคมมื้อนี้ได้มาจากตัว
นี่เลยอาจารย์
โอ้ตัวงามๆนี่
ครับ
ตัวงามเพิ่นกำลัง โอ้ยคือตันดีแท้เนาะตัวนี้เนาะตันดีเปิดจังไดแม่สาวนี่
เปิดไป28,500ครับ
28,500แม่สาวงามงามตนโตดีครับพี่น้องหนาตึดเลย
อืม
เสียไปใส่หอยออบเดี๋ยว <laughs> ไปอีหล่ะนี่บ่เดี๋ยวนี้อยากได้ตัวนี้ไปนำโอ้แม่ลูกของหอยออบ
แม่ลูกห้อยออก
อ๋อตัวนี้28,000เนาะ
ครับ28,500
28,500แม่สาวบักใหญ่เลยพี่น้องตนโตเหลี่ยมโตดีดี พร้อมผสมเนาะ
ครับ
อุ้ยเบิ่งน้ำไตแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องงามครับ เนื้อหนังมังสาตนโตดีท้ายดียาวอาลาดพี่น้องพุ่นน่ะงาม สวยเขาเอิ้นว่างัวงาม อุ้ยราคางัวพี่น้อง28นี่500นี่เป็นตาต่อรองของเพิ่นเด้ของหอยมีเพิ่นได้มามื้อนี้แม่สาวน้อยละบาดนี้
นี่สักหน่อย13,000อาจารย์
13เนาะ
ครับ
13,000แม่สาวตัวน้อยนั่นพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่28เป็นตาเลี้ยงแห้งพี่น้องตัวนี้เป็นตาเขาหัวเขาฟาร์มงามของเพิ่นอีหลีพุ่นน่ะ สีสันตนโตงามงามพี่น้องหน้าตา เนาะอันนั้น 13 28 แม่ลูกนั่น
ครับ ครับ
ขายแยกทีเพิ่นเปิดแยกถาม
งาน
ร้านหรือลูกก็นั่น
ร้าน
ร้านเนาะ
ครับครับ
ตัวละ16เนาะนั่นเนาะเพิ่นว่าไว้เอ้าเบิดแล้วบ่หอยมี
ครับ ครับเหมือนเราอาจารย์
เบิดเท่านี้แหละเนี่ยเนาะเอ้า
ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทรหอยมีว่าเบิ่งกันนะ
0854757314ครับผม
หอยมีอาจสามารถผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง
ครับผม ครับ
แม่สาวตัวนี้ผมรับประกันความงามพี่น้องงามกว่าเพิ่นอีหลี
ได้16 เดือนเนี่ยอาจารย์
เนื้อหนังตนโตบ่
ครับ
อุ้ยลูกสาวผู้ใดหูบ่
ลูก31ตัวอาจารย์
ลูก KF31 เนาะ
ครับ
อุ้ยคืออยู่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงดีดีพี่น้องพูดอะงามอีหลีเด้
น้ำนมพระท่านไหนอยู่
ท้ายนี่เป็นตาหนายเลยพี่น้องหางจับสูงตนโต หางเงาหางยาวเนาะแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะ หัวแต่16เดือนโอ้อีกโดนเนาะอีกโดนสิผสมพันธุ์แต่ว่าโตเพิ่นนี่สุดยอดแล้วของหอยมีมื้อนี้ตัวนั้น13ตัวนี้28
ครับ
500เด้อพี่น้องเด้อไอ้โคมนั่น ตัวละเพิ่นแยกตัวละ12ลูกชาย10ลูกชาย16แม่ก็16เนาะเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้หอยมี
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
08 547 573 14หอยมีอาจสามารถ
ครับ ครับผม ครับ
สุดยอดเลยขอบคุณหลายๆมันครับผมมันอยู่บ่ล่ะมึงหันนี่
ครับ <laughs> พ่อได้ขายอยู่อาจารย์
บ่หมานซ้ำบ่ โอเคครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวหลายเนาะ
อะไรอาจารย์
น้องแกเฮานี่เนาะงัวหลายหลาย อ่ะเห็นเท่าโบสตัวหนึ่งของผู้ใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง เท่าบดงามของเพิ่นพี่น้องนี่เท่าบดเพิ่นจูงไว้พี่น้องงามงาม หัวโหลด อีหลาไปในเด้อลูกเด้อ ขออนุญาตไปเนี่ย <laughs> เท่าโบดผู้ใดเนาะนี่ โอ้ยเท่าโบดผู้ใดเนาะ
อาจารย์เข้าไปว่าครับอาจารย์
บ่
เข้าไปพูดเลยว่าอย่างไรบ้าง
เขาหอยอยู่บ่เท่าโบดนี่
ครับ
โอ้เปิดจังไหนครับผม
แล้ว8,500ครับ
28,500เพิ่นเปิดไว้28,500สาวอยู่ในเนาะหรือแยกลูกสาวเนาะ สาวพร้อมผสมเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าสูงล่ะหุ่นดีโครงสร้างดีสายเท่าเพิ่นพี่น้องงามๆหัวสายเท่าได้ลูกนี่แดงจึ้งครึ่งได้พี่น้องอ่ะเพิ่นเปิดไว้28,500เพิ่นเปิดไว้285ล่ะเว้าง่ายๆเพิ่นว่า285จำได้ก็ง่ายๆแต่ว่าต่อรองได้เนาะได้มาตัวเดียวบ่ครับ
4-5 ตัวครับ
โอ้เพิ่นได้มาหลายอยู่ ตัวได้เนี่ย โอ้นี่สายอันนี้ก็เท่าโอ้เพิ่นได้มาแต่สายเท่าตัวนี้แม่ลูกบ่
แม่ลูก
เปิดจังไดครับแม่ลูก
20,000 จักหน่อย
20,000หยังฮึ
22,000
22,000นั่นบ่ลูกเพิ่น โอ้นี่บ่ โอ้นี่บ่ลูกเพิ่น <laughs> นี่จังจำง่ายเพิ่นว่านี่โอ้งัวแปลกความ1 2 2 2หยังก่อนล่ะ
22,000
22เนาะ22แม่เท่าลูกเริ่มมาแดงแล้วพี่น้องเริ่มแต่ว่าหางงามงามเพิ่นว่านี่หางงามของเพิ่นอีหลีเด้หางขาวอ้าว22 285ใส่อีกบาดนี่
นั่นนะครับ
แม่ซาโลเล่แม่นอยู่บ่ซาโลเล่ขายไปล่ะ ขายไปเท่าไหร่ฮึ
ขายแต่ลูกมัน
แม่ลูกเปิดขายไปเท่าไหร่
10,000
โอ้ 10,000เพิ่นขายไปแม่ลูกน่ะบ่10,000หรือแต่ลูก
ครับ
โอ้แม่ลูก10,000ป้าเพิ่นขายงัวเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต
063
063
362
362
0727 ครับ
0727บ่
ครับ
โอเคแม่เท่าพี่น้องน่าสนใจน่าจะเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม285เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาทักมาเบอร์นี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันมานครับผมสายเท่างามเด้อพี่น้องหุ่นดีสูงดี พูดอะท้ายสูง155บวกยาวอาลาดต้นโตดีดีพี่น้องเนาะ พูดอะ <laughs> ย่างต่อพี่น้องเนาะหัวหลายเด้อพี่น้องเนาะ หัวหลายหลายพี่น้องเนาะผมก็ ย่างลำบากพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยย่างยามย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องถอยออกมาทางพี่เนาะถอยออกมาทางโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้องเตะต่อซะได้เบิ่งคั่นพี่น้องเนาะอึว่าซั่นอ่ะมาเบิ่งทางพี่พี่น้องเนาะย่างมา ย่างยากทางในพี่น้องผมพยายาม จอมโหดหมานแล้วบ่ บ่ได้ขายอยู่ว่าจะจอมโหดทักทายจอมโหดเพิ่นจอมโหดวาพีเพิ่นว่าพูดน่ะเพิ่นย่างไปแล้วอ้าว พาพี่น้องมาเบิ่งแจ้งหูแจ้งตามาเลยพี่น้องงัวหลายหลายเบิ่ง ตลาดหนองแกชมพูบุตรร้อยเอ็ด ทุกเสาร์วันเสาร์เพิ่นเปิดพี่น้องเนาะ งัวเข้ามาขายหลายพี่น้องเนาะ ไปเห็นงัวงามตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวพาพี่พาน้องลัดเลาะไปหางัวงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ งัวงามงามพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยบางตอนอยากย่างยากจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวงามเพิ่น ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะอ่ะ มาเบิ่ง อู้สายโซโลเล่บ่นี่ตัวใหญ่ๆของบักลาบ่ อุ้ยเขาเอิ้นสายหยังลูกซาโลเล่อยู่บ่ ซาโลเล่ใหญ่ มันท้องอยู่บ่ลูก บ่เนาะเปิดจังไดลูก
เจ้าบาทลุง
เปิดไว้จักบาทนี่ เป็นแม่ลูกฮะ โอ้แม่ลูกป้าดสายโซเล่แม่บักใหญ่ลูกงามงามพี่น้องลูกแม่ อ่ะ เปิดไว้จังไดก่อนครับ หาเท่าไหร่ฮึ 53,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องสายโซเล่แม่ใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ เขา สายโซเล่แม่ใหญ่คือพี่น้องเขาเอิ้นว่าแม่พันธุ์สายโซเล่แม่บักใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะต้นโตเพิ่น อุ้ย ใหญ่แห้งพี่น้องพุ่นน่ะ ลูกสาวงามงามเพิ่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องอ่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่น53เพิ่นเปิดไว้เด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้53เพิ่นเปิดไว้งามอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ อ่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกให้เบอร์โทรบ่ งามอยู่แม่ลูกลูกสาวงาม มาซื้อหรือมาขายครับ มาขายได้มาหลายอยู่บ่ แม่นบ่นี่อุ้ยอันเท่าๆนี่ก็แม่นบ่ครับ ป้าดงัวสายพัฒนาเพิ่นสายสีเทาเพิ่นสายเทาเพิ่นพี่น้อง แม่นแม่ลูกอยู่บ่เพิ่นมีลูกอยู่บ่ แยกลูกมาบ่ แยกลูกมาเนาะเพิ่นแยกลูกมา เปิดจังไดครับตัวนั้น45เพิ่นเปิดไว้บ่ทันท้องตัว บ่เนาะสายเทา สายใดเนาะเพิ่นมีแบรนด์เพิ่นอยู่เด้พี่น้องเพิ่นมาจากไสเนาะ แบรนด์เพิ่นพี่น้องแน่นแบรนด์เพิ่นครับ ลักษณะนี้น่าจะเป็นเลือดร้อยเพราะว่าบ่มีเอฟเนาะเป็นเลือดร้อยบ่ครับ โอ้เพิ่นซื้อมาจากฟาร์มเนาะออกจากฟาร์มแล้วเป็นสายเทาเพิ่นว่า45เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ แม่สายเทาซุ่มนี่แม่นอยู่บ่ครับนี่ซาโลเล่นี่ บ่แม่นเนาะได้มาจากโตก่อ โอ้ซุ่มใหญ่นี่บ่หัวใหญ่ตัวนี้ก็แม่นอยู่ติมานํกันเนาะโอ้เพิ่นมานํกันพี่น้องเพิ่นมานํกันนั่นลูกสาวเพิ่นงามงามซาโลเล่เพิ่นพี่น้อง สายซาโลเล่53เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ พูดอ่ะ <laughs> โอ้สายเทาเพิ่นกำลังมักสายเทาเพิ่นกำลังมามัก คอกเดียวกันว่าเพิ่นคือไปฟ้นกันลูกสาวเพิ่น โอ้เพิ่นคอกเดียวกันเพิ่นไปว่นน้ำเขาลูกสาวงามงามพี่น้องออนซ่อนแม่เพิ่นบักใหญ่ลูกสาวงามซาโลเล่เพิ่นตัวนี้คู่คมนี่53ตัวนี้45เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสครับ สารคามเนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม084 95 222 95ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงัวสายซาโลเล่งามงามเพิ่นพี่น้องแม่บักใหญ่แล้วก็ลูกสาวงามงามมือหันตัวนี้45งัวมาจากคอกดังเพิ่นพี่น้องมีแบรนด์อย่างดีสายเท่าแล้วพี่น้องยาวอาลาดพุ่นน่ะงามของเพิ่น45เด้อเพิ่นเปิดไว้ตัวนี้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องโอ้เพิ่นได้มาหลายอยู่เด้อพี่น้องเพราะอันนี้เข้าไปใส่เนาะเพราะอันนี้วัวงามเฮา คุณหลายพี่น้องเนาะ ขอโทษอภัยอันนี้คืองัวเพราะอันนี้เพิ่นพี่น้องมา <laughs> เพราะอันนี้ขายงัวถือ เป็นตาเอาไปเลี้ยง เลือกเอาเพิ่นว่า ต่อรองเอาเลือกเอาเพิ่นว่าโตอยากได้โตใด พอกันไล่ละเนาะ
อันนี้12,000นะห้องเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ขึ้นมาเนื้อหนังดีขึ้นมา 12,000
ตัวละ12,000 มี3ตัวครับ
โอ้
9,000นึงดอกบ้านนั่น
โอ้พุ่นบ่สุดท้ายพุ่นบ่ 9,000 โอ้นี่บ่โอ้นี่ 9,000 ซุมนี่
12,000มี3ตัว
อ้าวมี1
1 2 3
โอ้กับแดงสุดท้ายตัวละ 12,000 นี่พี่น้องตัวละ 12,000 นี่แดงแดง12 2 9,000
นะครับ ใช่ป่ะ จัก
บักผู้ใหญ่ <laughs> บักแม่ใหญ่เลยงง <laughs> อ่ะ
นี่ 10,500 เบ้า
โอ้นี่ 10,500 เนาะ
อันนี้ 9,000
อันนี้ 9,000 เนาะอันนี้ 12,000
ตัวนี้ 12,000 ครับ
12,000 สองตัวสามกับตัวนั้นกับตัวใหญ่นั่นเนาะอันนี้งัวพ่ออเนกพี่น้องงัวพ่ออเนกงามงามชุดนี่5ตัวของเพิ่นเนาะเอามาขออนุญาตพ่ออเนก
086
086
8555
8555
328
328พ่ออเนกรักภักดีฟาร์มพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคเอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่ออเนกเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานเพิ่นกำลังสนใจเพิ่นกำลังมาต่อรองอ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาปิดคลิปกับ พอลี่พอลี่ไปใส่น้อพอลี่พอลี่งัวงามกาฬสินธุ์
พอลี่งัวงามกาฬสินธุ์
พูดอ่ะเพิ่นย่างไปทางพูดแล้ว
3 เดือนก็บ่ได้ขายของเขาเทื่อนึง
<laughs> เป็นหยังเพิ่นได้แต่งัวงามมาว่าซั่น
เอามาอ้างหมู่แล้วก็แล้วอยู่
โอ้ แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ <laughs> สวัสดีครับพอลี่
ขายจักบาทครับ
ตอนนี้ผมห้องไป45ครับเลือกไว้45
ตัวไหนสองตัวนี่
ครับแม่ลูกด้วยครับ
แม่ลูกลูกงามงามพี่น้องแม่บักใหญ่ลูกงามงามพี่น้องพูดอ่ะเบิ่ง
แม่นมาได้จักเดือนแล้ว
แม่ไว้ครับนี่ครับว่าได้7
ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
เดือนนึงเนี่ย
ป้าลูกสาวเพิ่นงามงาม45พี่น้อง พอลี่งัวงามกาฬสินธุ์กำมะลาใส บ่ได้ขายจักเทื่อเพิ่นว่า
ผิดก็บ่ค่อย
บ่แม่นดอกเพิ่นได้ขายทุกอาทิตย์ละ
แม่นบ่ ผิดก็บ่พอบาทจักหน่อย
เอ้า <laughs> ในห้อยเพิ่นหยอกกัน <laughs> เพิ่นเผาพอลี่45เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
45เพิ่นเปิดไว้
ลูกบอกไอ้อเมริกัน779ครับลูก
โอ้นี่โอ้อเมริกัน779นี่พี่น้อง
ว่า7 เดือนครับ
หัวแต่7 เดือนบื้ยต้นโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะแข้งขาหน้าตาน้ำไตแม่บักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ
ไม่อยากได้แต่ว่าติ
ครับลูกตัวสอง
45ตัวผู้แม่นอยู่บ่
ตัวหูว่าแมนครับที่สองตัวนี่
บ่แม่นเนาะ มี2ตัวนี่แหล้วเนาะพอลี่เนาะเอาขออนุญาตพอลี่ปิดคลิป
091
ต่อเลยครับ
370 5524ครับ
พ่อลีกำมลาไสยกาฬสินธุ์พี่น้องขอบคุณหลายๆมันมานครับผมบ้านสมหวังงัวงามพาพี่มาหาน้อง มาชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเอาประมาณนี้ก่อนคลิปนี้เนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ